สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีแฟนเพจร้านนักบินอวกาศที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ เราเดินทางมาส่งคุณลูกค้านะครับ ที่บ้านหัวน้ำนะครับ ตำบลแม่มอกอำเภอเถินจังหวัดตากอีกหนึ่งคันครับผมเอ้ยจังหวัดลำปางครับขอโทษที จังหวัดลำปางนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ มาแล้วครับ คูโบต้านะครับ NR นะครับ คูโบต้า NR นะครับ J4 นะครับ คมสันนะครับ ตัวนี้เป็นคมสัน ครับ ตระกูลเดียวกับคูโบต้า SR J4 นะครับ แต่ตัวนี้เป็น NR J4 นะครับ จากค่ายนะครับร้านนักบินอวกาศของเรานะครับ ญี่ปุ่นแท้นำเข้า 100% by ช่างเบิร์ดร้านนักบินอวกาศ ถึงมือคุณลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ้านหัวน้ำนะครับตำบลแม่มอกนะครับอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับผม